หลังจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนมีผู้ใช้บริการเพียงวันละ 20,000 คน ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ ประธานคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กล่าวว่า จากเดิมคาดการไว้ว่าจะมีผู้ใช้บริการวันละประมาณ 100,000 คน แต่ผู้โดยสารต่ำกว่าที่คาดการไว้มาก โดยในช่วงบ่ายวันนี้คณะกรรมการรฟม.ก็จะประชุมหารือกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเดินรถและบริษัทที่ปรึกษา พิจารณาถึงแนวทางการปรับลดค่าโดยสาร โดยอาจจะจัดทำให้เป็นช่วงโปรโมชั่นเพื่อจูงใจผู้โดยสารให้เข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้น ช่วงที่การเชื่อมต่อระหว่างสถานีเตาปูนและสถานีบางซื่อยังไม่แล้วเสร็จ เบื้องต้นนะคะอาจมี 3 แนวทางก็คือแนวทางแรก ปรับลดค่าแรกเข้าจาก 16 บาท เหลือ 14 บาท และลดค่าโดยสารจากสถานีละ 2 บาท เหลือสถานีละ 1 บาท แนวทางที่ 2 ก็คือลดราคาทั้งสายลงประมาณ40%และแนวทางที่ 3 ก็คือกำหนดราคาเหมาตลอดสายเช่นเดียวกับในช่วงแรกของการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน นอกจากนี้นะคะจะมีการพิจารณาปรับลดค่าจอดรถในอาคารจอดรถของรฟม.จากเดิมคิดราคาเป็นราย 2 ชั่วโมงในอัตรา 10 บาท ซึ่งก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดในวันนี้ค่ะ